ครับพี่น้องเพื่อนๆทุกคนครับมื้อนี้ได้แวะเข้ามาหาญาติพี่น้องครับเพิ่นยกบ้านหลังใหม่ หลังเก่าปลวกกินครับ ทรงโมเดิร์นครับโมเดิร์นโอ้ นี่ครับทรงโมเดิร์นแต่บ่คือ ทางไทยอื่นเฮ็ดครับ <laughs> เออรู้รู้คือกันครับ เฮ็ดตามเนื้อที่เพิ่น ที่บ่หลายครับ ที่มันบ่หลาย นี่คือ สร้างบ้านหลังใหม่ครับ ของช่างโจ้ครับ ลูกเขยแม่ใหญ่ ไผใส่ล่ะ นอนในห้องบ่ โอ้บ่ฮ้อนบ่อีแม่เอ้ย ฮ้อนบ่ออกมาเล่นในเบียงผมมาเยี่ยมนี่ <laughs> นี่ครับ กำลังยก กำลังขึ้นไหมครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆเพิ่นว่า <laughs> ครับ พี่น้องเฮาก็ถามข่าววกๆอยู่ <laughs> ครับมาเยี่ยมมาเยี่ยม ประมาณนี้ครับ